ไม่ต้องซูมซูมทำไมเพื่อน เออ เฮ้ยเสียงเสียงขวา ฮั่นแน่ เอ้ยพลาดแล้ว เอ้า แหลกแล้วโดนหัวนี่แม่งมัน <laughs> ชอบ ชอบพวกแบบจุดจุดที่แบบว่าฟุกฟุกอะไรแบบนี้ที่ชอบจังเลยเนี่ย เล็งหัวตั้งนานโถเอ้ยเฮ้ยเหลืออีกสิบคิวเนี่ยป้องกันให้ได้เพื่อนๆเฮ้ยโอ้โห โอ้โหไม่ไหวไม่ได้ป้องกันไม่ได้ครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ ถอยมาครับ ถอยมาเพื่อนๆ เอ้า โดนด้วยเอ้า เอ้า สิ เอาสิ โอ๊ยโอ๊ยถอยแล้ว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 เพื่อนถอยแล้ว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 ขว้างระเบิดหามุมดีๆก่อนครับการเป็น sniper ที่ดีต้องหามุมที่ดีรถถังนี่มันก็น่าสนใจนะเนี่ยมองไม่เห็นครับ ไม่เป็นไรนี่ไงเห็นแล้ว เออตอดไปหน่อยสะกิดทีละนิดละน้อยเต็มเลยเกลือเลยรถถังเอ้ามันซูมหาผมอยู่เมื่อกี้ <laughs> คือตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดันยากเพราะว่ามันต้องแบ่งฝ่ายไปไปดันตรงนู้นตรงนี้กันครับมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะดันยากหน่อยมุมนี้แหละเป็นมุมที่มือ sniper เนี่ยชอบกันไม่น่าไปต่อรถถังมาก็ถังก่อนมันเล็งมาแล้วมันเล็งมาแล้วมันเล็งมาแล้วทุกคนรู้พิกัดไหมเล็งเล็งทหารนี่ว่ะ แต่มันก็คันมือเนี่ยโอ้โหนี่อืมยิงขู่กันเลยยิงแกล้งมันดีกว่ามันเห็นแล้วมันรู้แล้วนั่นไงกูนึกแล้วโอ้หามุมดีๆก่อนครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถถังอยู่รอบด้านเลยครับตอนนี้ โอเคจะเล็งแต่พวกทหารนะฮะ ถ้าเล็งรถถังเนี่ยมันก็นี่ไงเอ้า มือเฉียงอีก เอ้า เอ้า ยิงบอกตำแหน่งมันแท้ๆนี่ขนาดเป็นเป้านิ่งนะเนี้ย ขนาดเป้านิ่งยังยิงสายเลยมันต้องเป็นมันต้องเป็นแบบเคลื่อนที่ไหม เคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ยิงได้เหมือนรู้สึกว่าปีกซ้ายเราเนี่ยจะมีรถถัง รถถังฝ่ายศัตรูนะฝ่ายอเมริกา มานะตรงนี้ โดนไปนัดหนึ่ง โดนไปสองนัด เฮ้ยเฮ้ยมันมัน <laughs> มันเอาหันด้ามปืนใส่ ขอฆ่ามันก่อนได้ไหมมัน มันวิ่งมา ล่อล่อเป้าผมมากตรงนี้ แอบแอบแอบเนียนหน่อย แอบเนียนหน่อยนะ แอบเนียนหน่อย ฉันมาแล้ว อ๋อโอ้โหแม่งเอ้ย อยากจะบันไซแต่เลือดไม่เห็นเลือดมัน โอเคกลับไปโหมด snipe เหมือนเดิม <laughs> กลับไปโหมด snipe เหมือนเดิม เดี๋ยวเราหามุมใหม่ก่อน นะการเป็น sniper ที่ดีนั้น การหามุมที่ดี ก็มีก็มีผลในการเล่นเหมือนกัน เราไม่รู้เราไปยิงรถถังทำไมเราเจอแต่รถถังจริงๆนะโอ้ย มันอยู่ในจุดแล้วสองสามตัวเลย วิ่งถอยร่นก่อนเราเป็นฝ่ายสนับสนุนเราอย่าไปสู้กับพวก ข้างหน้าเลยครับ โอ๊ยมันเห็นเรามันเห็นเรา หาจุด mark ที่ดี โอเคตรงนี้แหละ มีใครไหมนะ โหตรงนี้มุมเปิดมาก หลบกันหลบกันเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด ยิงรถถังเท่ากับว่าบอกตำแหน่งให้มัน damage มันแรงจัดเลย เฮ้ยควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย มันเห็น นี่ขนาดไม่ซูมนะเนี่ย โอเค เรา mark ตรงนี้ไว้ครับ เราต้องเนียนอยู่ โอ้ย เออ เอ้าเฮีย แย่แล้วแย่แล้วบอกตำแหน่งเพื่อน โอ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเออ จุด B นั้นเป็นจุดที่สาย sniper เรามักจะซุ่มกันก็คือแถบแถบซ้ายครับ ถ้าเป็นอเมริกาจะอยู่แถบขวา sniper ชอบซุ่มครับ แล้วเนียนด้วยนะไม่ใช่ไม่เนียน เหมือนซ้ายเราจะมีครับ สายซุ่ม พวก sniper สายซุ่มอุ้ย แย่แล้วแย่แล้ว ยิงบอกตำแหน่งเฉยครับ นี่ไงหัวนี่ไงหัว หัวนี่ไงหัว หัวโผล่ เฮ้ยแต่เสียงเหมือนมันอยู่เหมือนอยู่ขวาผมเลยเนี่ย ลงไปเคลียร์สิ จ้าเอ๋สวัสดีจ้าตัวเองเอาแล้วยิงไม่โดนด้วยโอ้ยชิบหายแล้วอย่านะอย่านะ อู้มาที่กูสู้โอ้ กูโดนแทงอีกกูสารู้ตำแหน่งก่อนแล้วเมื่อกี้มีคนขับเรือผ่านเราครับ เราต้องไปเคลียร์ก่อนนะต่อให้เราจะเคลียร์ไม่ได้ก็เหอะเราเป็น sniper นี่ไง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  เออตายคาเรือเลยเชียร์ เอ้ยมายึด B ได้ไง ใครสั่งใครสอน มานี่ ขอเอาพกเคลียร์หน่อยนะ ไหน รถถังเราเพื่อเรายิงไหน เอาหมดแล้วเหรอ ตายแล้ว ไหนสิ โอ้ย ไอ้ต้นกล้วย เผื่อโดนขึ้นมาทำไงต้นกล้วยขวางครับทุกคน ลำไปดีทดปีทดกองก่อนตอนนี้ เฮ้ย มีคนขับเรือมา เอ้าตายตายคาเรือสองคนเลย ก้มหัวกันสองคนเลยเมื่อกี้ โอ้กว่าจะใส่จักกระสุนเสร็จ โอ้ยพลาดสองนัดสวยละตอนนี้มันรู้ตำแหน่งละ เอ้ยเอ้ยจะซ่อนมา เอ้ยอะไร เฮ้ยอันนี้อะไรอะใหญ่ๆเนี่ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น งง ยังสงสัยกับตัวเองอะไรใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆเคลื่อนที่มาเมื่อกี้ งงไปหมดเลยเมื่อกี้ ยิงที่เอ้ยเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วยิงตั้งแต่ที่ใบไม้บังนี่แหละมาที่ใครโผล่หัวมาตายหมดอะถ้ายิงโดนนะเฮ้ยโหตรงนู้นตรงนู้นก็ใช้ย่อยมีการซุกซ่อนของ อดีตราชศัตรูโอ้ยมีรถถังฝั่งนู้นเอาเอาเอา มุมนี้เราก็โดนเอามันเล็งเราแล้วโอ้ยรถถังก็มาปืนกลก็มีโอเคเนียนอยู่เนียนอยู่ตรงนี้เนียนอยู่ เฮ้ยป๊อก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 กระสุนมาเนี่ย โอ้โหซูมเสร็จตอนไหนบอกด้วยนะโอ้ยเป็นปืนที่ต้องการฐานมากเลยฐานปืนจริงๆเฮ้ยมันซูม อยู่ในป่านะครับทุกคน เหมือนรถถังเนี่ยขอยิงมันหน่อยนะนี่ยิงด้ามหัวมันเลยเนี่ยนี่ยิงด้ามหัวมันถอยแน่นอนมันถอยแน่นอน เจอต่ออย่างนี้มันต้องถอยเฮ้ยแต่ ในจุดเรา ปืนนี่มันระยะแค่เจ็ดสิบห้าเมตรนะมันก็เลยต้องกะหน่อยโอ้เอาสิ โอ้ยมันเหมือนมันเห็นแล้วโอเคยิงแล้วยิงแล้ว move ยิงแล้ว move on โอ้โอ้ย อยู่ในโมงเลยโอ้ โอ้ขอโทษซุกซ่อนซุกซ่อนแถวนี้ นี่แน่นี่แน่ตอดมันก่อนตอดมันก่อนเอาเราปีนขึ้นไปทำไม เฮ้ยมันถอยแล้วมันถอยแล้วมัน เออยิงยากเหลือเกินตรงนี้ damage ไม่ได้แรงมามากมายครับ โอ้โห เฮ้ยปีกซ้ายเราเมื่อกี้เพื่อน mark ไว้โอเคตายแล้วแหมยิงช้าไปทีเดียว เฮ้ยเกินไปแล้วนะ เกินไปแล้ว โอ้โหซ้ายมือเราเต็มเลยตรงนี้อย่ามาให้เพื่อนก่อน โอ้เป็นก้อนเลยขึ้นไปก็ยิงโดนตอนนี้หนึ่งสองสาม เออมันยิงอะโดน ฝั่งมันอะไรยิงโดนเฮ้ยถ้าเราอ้อมไปตรงนี้เราก็ยิงหลังมันได้อยู่นะ แต่ไม่เอาเราเราอยากเล่น sniper โอ้ยโอ้โห มันทิ้งระเบิดออกมาครับ โอ้ยหาพิกัดไม่เจอเลย นี่ไงเออ โหทะลุโดนรถถังด้วยครับเจาะเกาะจัดเลย จุดนี้เราจะพ่ายไม่ได้ หากเราพ่าย เรายอมทอดตัวตาย เฮ้ย จะจะพูดลิ้นพันกันเมื่อกี้โอ้ยเดี๋ยวไปโดนอะไรวะเนี่ยมันวางมันวางจุดอะไรวะเนี่ย โอ้ยช้าไปอะความรู้สึกช้ามาก มันดูแล้วหงุดหงิด ผมเชื่อว่าทุกคนหงุดหงิดนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับนิดนึง คือไม่ใช่สายนี้ <laughs> โอ้โห อะไรนักหนาเลยเนี่ย แน่มึงมานี่ เพิ่งได้ของเล่นใหม่มาใช้ซะหน่อย เออ ทำไมแล้ว ระเบิด ระเบิดหาบุคคล เอ้าได้ด้วยเฉยเลย เอ้าเฮ้ยเป้าโดนนะเนี่ย เอาหมอบทำไมแล้ว ว้ายกำลังใส่กระสุนเลย อย่าไปกลัวครับทุกคนเราต้องป้องกันไว้ให้ได้ครับ ไม่งั้นเราจะ ตราหน้าว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาวครับ รู้สึกว่าแถวแนวซ้ายเราเนี่ยศัตรูเราจะมาค่อนข้างบ่อย นะครับโดยเฉพาะเรือ เรือนี่กระเด้งขึ้นมานี่เลย เอา เอาสินะครับ ถ้า sniper ยังอยู่เนี่ย ทีมทหารราบเรานี่ค่อนข้างที่จะอยู่ลำบากครับ เราต้องเคลียร์ เสี้ยนหนามออกไปจากสมรภูมิรบ โอ้โหยิงทะลุไม่ได้เอ้าลงมานี่เลย นี่เนียนไหม มันเนียนไหม ทุกคนคิดว่าเนียนไหม มันต้องโผล่หัวมาตรงนี้แหละผมเชื่อผมเชื่อสัญชาตญาณผม การเป็น sniper ที่ดีนั้น มันรู้สึกว่า มันต้องมี อะไรที่ต้องโผล่หัวมาตรงนี้ ผมเชื่อว่าผมจะไม่ตายดี มันรู้สึกว่ามันมันเหมือนมีใครเล็งผมตลอดเวลานะมันรู้สึกว่าเหมือนมีลางสังหรณ์แปลกๆว่าจะว่าจะตายอ่ะแต่ก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า อะไร อุ้ยเออเป็นไงนะ เฮ้ยแต่เสียงอะไรแปลกๆโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ เอาจะหนีไปไหนเพื่อนโอ้โหชุดพังเลยเจ๊ มีตังมีตังซื้อเหรอหือ เอาระบุมานี่ด้วยอะไรนี่มันดูแล้วหงุดหงิดอ่ะ จะชนะแล้วเพื่อนป้องกันให้ได้ป้องกันให้ได้ขอแค่ป้องกันให้ได้มันยากตรงไหนเออคนมองใดที่พูดไง เฮ้ยหมอบเนียนต้องเนียนเฮ้ยโอ้โหมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วครับทุกคน เล็งปีกซ้ายกันนะ เล็งปีก โอ้ยมันเห็นได้ไงวะ เอาสิเอาสิเห็นฉันเหรอ อืม ระเบิดตามติดตัว ท่านแน่กูโผล่หัวมาแล้วมาสิ นิดนึงกูก็เอานิดนึงกูก็เอามันยากตรงไหนวะเพื่อนอีกห้าตัวเนี้ยมันแค่ยื้อไว้เนี่ยมันยากตรงไหนโอ้ยไปเสี่ยงสุพรรณแล้วเนี่ยตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่ามีความคิดดีๆแล้วครับทุกคนตอนนี้ขึ้นต้นมะพร้าว เฮ้ยโอ้โหมันเห็นแล้ว วัดกันบะเล่าวัดกันบะเล่านายปืนกลน่ะสู้ระยะเราไม่ได้หรอก โอ้ยโอ้โหเยอะเลยตรงนี้ โอ้ดำน้ำกันดำน้ำดูปะการัง โอ้ยยา ถึงว่าเพื่อนเสียงเสียงปืนเพื่อนเงียบไปเลยเมื่อกี้ไปกลัวเราต้องยื้อให้ได้ครับเรายื้อแค่ปีกขวาครับแนวหน้าให้เพื่อนฝ่ายปืนกลแล้วรถถังยื้อไว้ครับ มันต้องโผล่หัวมันสิ หัวขอหัว โผล่หัวมา ไม่ใช่หัวเพื่อน โอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ยปืนเคาะ โอ้ยขอบคุณมากเพื่อน โหแต่ชุบน่ากลัวด้วยตรงนี้ โอ้ย เล็งตั้งนานตรงนี้ไม่โผล่หัวมา ต้องใช้ระเบิดตามตัว เออ ระเบิดตามตัว โห ไม่ตายครับตรงนี้ไม่ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบในบ้านก่อนหลบในบ้านก่อน โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้นักหนาเลยตรงนี้ เหมือนจะขึ้นภูเขากันนะ ฝั่งนู้น เหมือนมันจะล้อมเราแล้วครับตอนนี้ การหายใจ <gasps> โอ้ กูหาเอ้ย อ๋อ ตกใจหมด เฮ้ยอเมริกาเหมือนพ่นไฟพ่นไฟใส่ครับ โอ้ fire อ้อ จะบุกเข้าไปทำไมแล้วเมื่อกี้มันหันหน้ามันใส่เราพอดีเลย หลบในบ้านก่อนหลบในบ้านก่อน ทิ้งระเบิดลงมา โห โห บ้านนี่สภาพไม่ไม่ดีเลยเออ เจ็บ ปืนพกกดปืนพดปืนพดอีก ปืนปืนพบกดเอ้ยปืนปืนพกกด โอ้ยซ้ายขวาหน้าหลังจริงๆเอ็มวันกาเลน มันหมั่นเคี้ยวจริงๆนะอลิผมเลย เอ็มวันเนี่ย โอ้เกิดไกลด้วย โอเค รีบก่อน รีบเข้าไปก่อน ดูท่าศึกนี้เราจะแพ้ แต่เราต้องยื้อเข้าไป ยื้อเข้าไปในสุด โอ้ โอ้โหอยู่ใต้นี้ใต้บ้านเต็มเลย <laughs> อยู่ใต้บ้านเต็มเลย เราน่าจะแพ้ครับในศึกนี้โอ้ยขอบคุณมากหมอ กลับไปอยู่ในจุดก่อน เหมือนฝ่ายศัตรูจะเยอะกว่าเรานะครับตอนนี้ เราไม่ยอมครับ โอ้ย โอ้ย เออล้างล้างล้างเลนหน่อยล้างเลนหน่อย <laughs> ล้างเลนหน่อยขอบคุณมากหมอ เป็นสไนที่มันลำบากจริงกว่าจะโดน อะไรอะไรอะไร อยู่ใต้บ้านกันเต็มเลยครับตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยโอ้โหแล้วเกมก็แพ้ไปกูยื้อตั้งนาน <laughs> และเกมก็แพ้ไปครับโอ้โห เป็นจบที่ที่ ที่แย่มากๆโอเคนะครับก็จบไปไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะสำหรับเกม Battlefield V นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมก็ ก็รอบหน้าก็จะไม่น่าจะแพ้แล้วนะครับผมโอเคก็ขอจบรายการเพียงนี้ครับเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมบ๊ายบายจ้า